วันที่ห้ากับภารกิจดันพื้น ยี่สิบห้า ครั้ง ยี่สิบห้า วันต่อเนื่อง ยี่สิบห้า เงื่อน วันนี้เป็นเงื่อนสำหรับคุณพ่อบ้านใจกล้านะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบางทีท่านอาจจะได้รับภารกิจในการดูแลเสื้อผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าหรือตากผ้า แต่ทีนี้เกิดปัญหาบังเอิญราวผ้าที่บ้านเนี่ย มันหย่อนไม่ตึง มีวิธียังไงจะผูกให้มันตึงนะครับ เลยแนะนำนะครับ วันนี้เงื่อนค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เรียกว่าเงื่อน alpine butterfly หรือเงื่อนผีเสื้อนะครับ มาดูกันนะครับ เชือกเส้นนี้นะครับ ปลายข้างหนึ่งผูกไว้กับสิ่งที่มั่นคงแข็งแรงแล้วนะครับ มาดูกันเราจะผูกยังไงนะครับ วิธีการในการกะระยะให้ถูกต้องเนี่ย ท่านกะระยะจากหลักอีกหลักหนึ่งที่ท่านต้องการจะผูกคล้องด้วยเนี่ยก้าวมาประมาณหนึ่งก้าวนะครับ จากนั้นครับ ใช้มือของท่านนะครับ จับเชือกลักษณะนี้ พันไปเลยครับ สามรอบนะครับ การผูกเงื่อน alpine butterfly หรือผีเสื้อเนี่ย มีวิธีการผูกหลากหลายรูปแบบนะครับ อันนี้แนะนำวิธีหนึ่งก่อนนะครับ พันไปสามรอบหนึ่งนะครับรอบที่สองแล้วนะครับ รอบที่สาม จากนั้นทำไงต่อครับ เอาเชือกเส้นที่สองนะครับ ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ลอดผ่านเส้นที่สามนะครับ ที่อยู่ปลายมือ จากนั้นครับ ดึงเอาเส้นที่สองเนี่ย ย้อนกลับมานะครับ มาลอดผ่านเส้นที่หนึ่งและสามอีกทีอ่านะครับค่อยๆดูไป จากนั้นดึงออกไปครับ ฉีกมันออกตรงนี้นะครับลักษณะนี้ได้แล้วผีเสื้อนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ในการที่จะเร่งเชือกให้ตึงนะครับสำหรับคุณพ่อบ้านนะครับ เอาเชือกไปคล้องนะครับ หลักอีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นครับ สอดปลายเชือกมานะครับ เข้าห่วงนี้นะครับทำการเร่งครับ ดึง ดึงให้ตึงครับ ดึงให้ตึงครับ ดึงให้ตึงนะครับ เท่านี้นะครับราวตากผ้าท่านก็จะตึงแล้ว แต่สำหรับในงานกู้ภัย บางทีท่านท่านอาจจะต้องขึงเชือกเพื่อข้ามลำน้ำไปรับผู้ประสบภัยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ การที่ท่านใช้วิธีการขึงเชือกแบบนี้ เชือกไงครับ เชือกเจอกับเชือก มีลักษณะตัดขวางอย่างนี้ ส่วนนี้อาจจะเกิดการขาดได้นะครับ ถ้าท่านเป็นนักกู้ภัยอาชีพ อุปกรณ์มีครับ คาราบิเนอร์ แต่ถ้าบางทีท่านเป็นทีมที่อยู่ในชุมชนนะครับโดยเหตุการณ์เฉพาะหน้า มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งแนะนำครับ ราคาไม่แพงเลยหลักสิบบาทนะครับ สเกนก็เรียกนะครับ อะไรนะ ชักโครกก็เรียกนะครับ ใส่ไปลักษณะนี้นะครับ ดูเลยนะครับ ดึง ดึงนะครับดึงดึงดึงครับ ดึง มัดกับหลักให้แน่นลักษณะนี้นะครับ ตึงแล้วนะครับ ตึงแล้ว เชือกไม่เสียหายท่านก็สามารถที่จะ ข้ามไปกลับได้อย่างปลอดภัยนะครับอ่ะทีนี้มาดูภารกิจเรา ยี่สิบห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ป้องกันสู้ภัย มีวินัย มันฝึก เรียบร้อยนะครับทีนี้วิธีแก้ครับ แก้ออกจากหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีคาราบิเนอร์หรืออุปกรณ์ ทำการปลดออก นะครับ ปลดออกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับ ดันเชือกสองข้างเข้ามา ให้หย่อนนิดหน่อยนะครับลักษณะนี้ ดึงตัวหัวออกมา เรียบร้อยครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ